สุดท้ายท้ายสุดพี่น้องใส่ลงไปเลยเยอะๆครับผมใบกะเพราครับผม เร่งไฟเร่งไฟจังหน่อยเอาขึ้นแล้ว ใส่ใบกะเพราเยอะๆนะครับแอกหมัก จังหอมจังแซ่บครับผม เสร็จเรียบร้อยครับผมตักลงจานครับ นี่ครับ
แต่กระถินมา แม่หยิบอยู่ไหนอะ แม่เมื่อวานนี้นั้นให้เรามานอนก็
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมามื้อนี้ นี่ครับ บ่ได้กินโดนแล้วครับผัดเผ็ดปลาไหลครับผมสูตรนี้ ผักกระบ่มีอย่างหลายดอกพี่น้องบ่มีผักกินมื้อนี้มีแตงเหี่ยวๆมีหอมใหญ่แล้วก็สตออีสานครับผม มื้อนี้เป็นข้าวเจ้านะครับเด้อ มาครับ ต้องเบาหลายใหญ่ห่างใส่โรดหิวข้าวแล้วพี่น้อง ไปตัดหญ้ามาเมื่อยๆครับผม มา ลองมึงก่อน ใส่ใบกะเพราหลายๆครับผม โอ้ย มาพี่น้องมา ไป แซ่บดี มา ตัวใหญ่ด้วยครับนี่กระดูกแข็งแต่นาย ยำดูกบ่ไหวดอกพี่น้อง ใส่กับพริกไทยอ่อน ไป โอ้ยทั้งแซ่บทั้งเผ็ดบัดนี้พริกไทยอ่อนกับเผ็ดพี่น้อง พริกแกงกับเผ็ด มา หอมใหญ่ โอ้ยทั้งเผ็ดทั้งแซ่บพี่น้องเฮ็ดจังได๋สิกินเบิดเนี่ย กระดูกมันแข็ง นี่ก็ตัวใหญ่พี่น้อง กระดูกมันแข็งพี่น้องยำไม่ค่อยได้ ตัวมันใหญ่นะ ทั้งแซ่บทั้งเผ็ดพี่น้องเอ้ย จัดจาน มันไหม้เนื้อหวาน นำมาไว้ดูแข็ง สตออีสาน มันเผ็ดจังได้มีหอดพริกไทยเม็ดพี่น้อง กินเผ็ดบ่เก่งนะครับเด้อ กินได้ซ้ำกินแล้วแหละ ตอนแรกก็ว่าจะยำดูกเลยเมื่อไหวแข็ง โอ้ย สับหอมใหญ่ลงไปอีกแซ่บเข้าไปเนี่ย ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บพี่น้อง ยำได้เป็นบางอัน กระดูก ว่าสเตอร์ตรงแรกก็ไม่ค่อยดีเป็นไดครับข้างในบ่มี แซ่บอยู่พี่น้องแซ่บแซ่บ โดนๆได้กินครับผม ยำพริกไทยอ่อนลงไปให้แซ่บบัดนี้เผ็ดกว่าเก่า โอ้ย กินบ่เบิดพี่น้อง เผ็ด กินเผ็ดก็บ่เก่ง แซ่บแฮง โอ้ยหมอน้ำแตกแล้วพี่น้อง เผ็ดแห้ง <laughs> ปลาเข็นแตกแล้ว แต่ว่าแซ่บดีพี่น้อง นั่นโดดกิน ก็ยำบ่ไหวแข็ง เกือบเบิดพี่น้องแต่ว่าบ่เบิด แต่ว่าเขาเบิดแล้ว กินยากจังหน่อยตัวมันแข็ง กระดูกมันแข็งตัวมันไง กินหมดแล้วพี่น้องเขาเบิดแล้ว ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ เหลือหน่อยนึง มากินต่อ <laughs> กินแค่อิ่มนะครับเนาะขอบคุณหลายๆนะครับที่เข้ามารับชมนะครับเนาะ มักอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ฝากช่องน้อยๆน้ำแน่ครับผมขอบคุณหลายๆครับผมอยู่ดีมีแห้งสวัสดีครับ